ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ในช่วงเวลาสั้นๆก่อนที่แสงสีทองจะจางหายไปแม้การเปลี่ยนแปลงจะไม่ชัดเจนมากนักแต่ชิงสุยก็สามารถรับรู้ได้ว่ารูปลักษณ์ของกระต่ายตัวน้อยมีการเปลี่ยนแปลงไป กระต่ายราชันทองคำอสูรจับจ้องไปที่ห่าวหยุนลิ่วลี่อีกครั้งแต่ในครั้งนี้มันมองด้วยสายตาที่แตกต่างออกไปสายตาที่มันมองคล้ายคลึงกับสายตาของหมูป่าอสูรมณีรัตน์ที่มองชิงสุย เขาค่อนข้างประหลาดใจที่กระต่ายตัวนี้ยอมรับตั้งแต่ได้รับยาเม็ดเสริมความธนทานตั้งแต่เม็ดแรกแต่เมื่อเขาคิดย้อนกลับไปกระต่ายน้อยตัวนี้มันก็ยอมรับเห่าหยุนลิ่วลี่ตั้งแต่ก่อนที่มันจะได้กินยาเม็ดนี้สิ ไม่เป็นไรนี่จะต้องเป็นสิ่งที่ดีแน่นอนกระต่ายราชันทองคำอสูรจะต้องดีต่อเจ้าแน่แน่ลิ่วลี่เจ้าสามารถสั่งให้มันไปลักลอบโจมตีได้เห่าหยุนลิ่วลี่ยังคงมอบยาเม็ดเสริมความธนทานให้กับมัน และมันก็เรืองแสงสีทองคำออกมาอีกครั้งหมิงเยี่ยความสามารถของกระต่ายราชันทองคำอสูรมีอะไรบ้างอย่างนั้นหรือชิงสุยเอ่ยถามชางไห่หมิงเยี่ย จากที่ข้าได้อ่านเรื่องราวของกระต่ายราชันทองคำอสูรที่อยู่ในหนังสือที่เรียกว่าหนังสือสัตว์มหัศจรรย์กระต่ายราชันทองคำอสูรพัฒนามาจากกระต่ายภูเขาการวิวัฒนาการของมันนั้นต้องอาศัย หญ้าหางหงเพลิงทองคำหญ้าหางหงเพลิงทองคำชิงสุยกล่าวถามอย่างตื่นเต้นโดยขัดจังหวะการพูดของชางไห่หมิงเยี่ยชางไห่หมิงเยี่ยรู้สึกงุนงงอย่างมากเมื่อเห็นชิงสุยรู้สึกตื่นเต้นถูกต้อง หญ้าหางหงเพลิงทองคำถือครองพลังมหัศจรรย์ที่ช่วยให้กระต่ายภูเขาวิวัฒนาการกลายเป็นกระต่ายราชันทองคำอสูรชางไห่หมิงเยี่ยกล่าวต่อ หญ้าหางหงเพลิงทองคำถือครองพลังมากมายขนาดนั้นเลยหรือชิงสุยรู้สึกประหลาดใจขอจำได้ว่าส่วนผสมสำหรับทำยาเม็ดมหัศจรรย์นั้นต้องใช้หางหงเพลิงและเขาก็สงสัยว่าหญ้าหางหงเพลิงทองคำมันคือ หางหงเพลิงที่มันกล่าวถึงหรือไม่และคงจะบอกได้ว่ายิ่งไปกว่านั้นเจ้าสิ่งมีชีวิตตัวเล็กจ้อยตัวนี้ช่างโชคดีเหลือเกิน มันเป็นกระต่ายน้อยหนึ่งในหมื่นของกระต่ายภูเขาที่จะสามารถย่อยดูดซับและสลายพลังยาจากหญ้าหางหงเพลิงทองคำได้อย่างสะอาดหมดจดนี่จึงเป็นเหตุผลที่เพียงพอแล้วที่ข้าจะบอกเจ้าว่าอย่าสังหารมัน หญ้าหางหงเพลิงทองคำสามารถค้นพบได้ทั่วไปหรือไม่ นี่เป็นปัญหาที่ชิงสุยค่อนข้างกังวลอย่างถึงที่สุด ชางไห่หมิงเยี่ยยิ้มให้กับชิงสุย เทือกเขาบริเวณนี้มีชื่อว่าเทือกเขาหงเพลิง ถ้าหากต้องมองลงมาจากฟากฟ้าเจ้าก็จะสังเกตเห็นว่าเทือกเขามีลักษณะคล้ายกับนกหงเพลิงที่กำลังถลาลม ซึ่งหญ้าหางหงเพลิงทองคำจะสามารถพบได้เฉพาะที่แห่งนี้เท่านั้น และพวกมันก็หายากเหลือเกินในทุกๆ100 ปี อาจจะปรากฏด้านของมันเพียงแค่ด้านเดียว และจะปรากฏเฉพาะที่ปลายของเทือกเขาหรือที่ที่มันมีลักษณะคล้ายกับหางนกหงเพลิง หมิงเยี่ยเจ้าว่าที่นี่จะมีหญ้าหางหงเพลิงทองคำอยู่อีกหรือไม่ ข้าก็หวังว่าจะเป็นเช่นนั้นอย่างไรก็ตามนี่ใกล้ถึงฤดูกาลพืชเจริญเติบโตเต็มที่ สัตว์อสูรที่แข็งแกร่งก็จะออกมาปกป้อง แต่ในตอนนี้ถ้าไม่พบสัตว์อสูรที่ร้ายกาจบริเวณนี้เลย โดยปกติหากมีหญ้าหางหงเพลิงทองคำปรากฏขึ้น มันก็จะถูกปกป้องโดยสัตว์อสูรระดับปราณเทวกษัตริย์ แต่เนื่องจากพวกมันไม่ได้อยู่ที่นี่แล้ว นั่นก็อาจหมายถึงว่ากระต่ายราชันทองคำอสูรอาจจะเพิ่งได้รับหญ้าหางหงเพลิงทองคำก็เป็นได้ ชางไห่หมิงเยี่ยกล่าวอธิบายค่อนข้างมาก เธอเคยศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับเทือกเขาหงเพลิงและเธอรู้เฉพาะว่าสถานที่แห่งนี้อาจเป็นสถานที่เดียวที่สามารถค้นพบหญ้าหางหงเพลิงทองคำ หมิงเยี่ย เจ้ารู้ใช่หรือไม่ว่าสถานที่ใดเป็นสถานที่ให้กำเนิดหญ้าหางหงเพลิงทองคำ ชิงสุยนึกถึงดินแดนหยกยุพราชอมตะและตัดสินใจว่าจะเก็บเกี่ยวมันแม้ว่ามันจะยังไม่สุกก็ตาม แน่นอนและมันก็อยู่ไม่ไกลจากที่นี่ มันตกโตขึ้นในหุบเขาเล็กๆที่ถูกล้อมรอบไปด้วยภูเขาใหญ่ อีกทั้งยังเป็นสถานที่ที่อัดแน่นไปด้วยพลังปราณ ชางไห่หมิงเยี่ยตอบกลับด้วยรอยยิ้ม สถานที่เจ้าพูดถึงจะต้องเป็นสถานที่ที่เจ้าเคยมาฝึกฝนสินะ ชิงสุย นึกได้ว่าเธอเคยเล่าเรื่องเหล่านี้มาก่อน ถูกต้อง ชางไห่หมิงเยียบยักหน้าแล้วเดินต่อ ทั้งสามคนเดินไปถึงยอดเขาอย่างรวดเร็ว แม้ว่าตลอดเส้นทางจะไม่ราบรื่นแต่มันก็ไม่ได้ขัดขวางทัศนียภาพต่างๆที่สามารถมองได้ไกลสุดลูกหูลูกตาไปได้ ถ้าหากมันเป็นหางนกพงเพลิงดั่งที่เขาต้องการ หรือสามารถใช้เป็นส่วนผสมแทนที่ได้ มันก็ย่อมคุ้มค่า พวกเขานั้นหลงไหลในตัวยาเม็ดฟื้นฟูมหัศจรรย์และเขาเองก็เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นที่อยากจะสร้างมันผลลัพธ์จากการใช้ยาเม็ดฟื้นฟูมหัศจรรย์ เพิ่มพลังความแข็งแกร่งโดยรวมของผู้ใช้ 20% เพิ่มอายุให้ผู้ใช้ 20 ปีและรักษาบาดแผลภายในระยะเวลาอันสั้นหลังจากใช้ยาเม็ดพละกำลังของผู้ใช้จะเพิ่มขึ้น1เท่า ซึ่งผลทั้งหมดจะคงอยู่ภายในหนึ่งชั่วยามแรกแต่หลังจากนั้นความสามารถของผู้ใช้จะลดลงไปถึงระดับของคนธรรมดาเป็นเวลา1เดือนแต่ละคนสามารถกินได้เพียง1เม็ด แต่ถ้ากินมากกว่า1เม็ดก็จะช่วยรักษาบาดแผลภายในเท่านั้นชิงสุยรู้สึกว่าเขาเข้าใจสรรพคุณของยาเม็ดนี้แต่ที่ไม่เข้าใจนั้นก็คือทำไมถึงต้องมีผลกระทบ2เท่าเพียงแค่ภายใน1ชั่วโมงเท่านั้น แม้จะไม่ได้คำนึงถึงผลประโยชน์อย่างอื่นแต่อย่างน้อยการเพิ่มขึ้น2เท่าก็ถือเป็นพรของสวรรค์หางนกหงส์เพลิงดอกไม้แห่งชีวิต ถ้าหากเขาสามารถก้าวเข้าสู่จุดสูงสุดของปราณเทวกษัตริย์และผนวกกับการที่เขาได้กินยาเม็ดฟื้นฟูมหัศจรรย์เป็นไปได้หรือไม่ที่เขาจะสามารถทำลายหอคอยกระบี่ ชิงสุยนี้เจ้ากำลังฝันกลางวันอีกแล้วนะการแสดงออกของเจ้าช่างตลกเหลือเกินห่าวหยุนลิ่วลี่ตีไปที่ไหล่ของชิงสุยพวกเรามาถึงแล้วยังมันอยู่ตรงนั้นชางไห่หมิงเยี่ยชี้ไปข้างหน้า ชิงสุยค้นพบว่าพวกเขามาถึงบริเวณขอบของหุบเขา มันเป็นทางลาดที่เต็มไปด้วยเสียงน้ำตกที่ไหลก้องกังวาน นี่เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ชิงสุยคิดว่าเขาได้ก้าวเข้าสู่ดินแดนที่งดงามจนเกินบรรยาย ทุกอย่างล้วนสมดุลกันไม่ว่าจะเป็นภูเขา ลำธารต้นไม้และพื้นดินมีน้ำตกขนาดใหญ่ตั้งอยู่ไม่ไกล และมีน้ำตกขนาดกลางที่สร้างความรู้สึกงดงาม ดึงดูดให้นกและสัตว์นานาชนิดมารวมตัวกันบริเวณรอบๆครั้งแล้วครั้งเล่าสิงสาราสัตว์ปรากฏขึ้นแม้แต่กระต่ายภูเขาเองก็ยังมาที่นี่เพื่อดื่มน้ำหมิงเยี่ยสมุนไพรนี้เป็นสมุนไพรที่แสนมีค่าแล้วเหตุใดถึงไม่มีตระกูลหรือนิกายใดๆเลย มายึดครองสถานที่แห่งนี้ ชิงสุยรู้สึกว่านี่เป็นเรื่องที่แปลก เทือกเขาหงเพลิงไม่ได้มีชื่อเสียงมากนักในอาณาจักรชางหลาง นอกจากนี้มันยังต้องใช้เวลาอีกกว่า100 ปีเพื่อให้หญ้าหางหงเพลิงทองคำเติบโตขึ้นเต็มที่ แล้วใครหน้าไหนมันจะมีความอดทนรอได้นานขนาดนี้ นอกจากนี้มันยังมีสัตว์อสูรที่คอยเฝ้าและสังหารผู้ที่ล่วงล้ำเข้าไปอีกครั้งแม้มันจะเป็นสิ่งที่หายากแต่มันกลับไร้ประโยชน์ไม่มีผู้ใดสามารถใช้งานมันได้แม้ว่าพลังที่ซ่อนอยู่ภายในจะเป็นของจริงแต่ในตอนนี้ ข้าเองก็ยังไม่เห็นนักปรุงยาผู้ใดสามารถใช้มันได้เลยชางไห่หมิงเยี่ยมึงไปทางฝั่งที่มีพื้นดินสีม่วงหลังจากอธิบายเสร็จชิงสุยรู้สึกได้ว่าหญ้าหางหงเพลิงทองคำก็คือหญ้าหางหงเพลิงที่เขากำลังตามหา เป็นเพราะพลังที่แฝงอยู่ภายในมีปริมาณมากและคล้องจองกับบริเวณที่ถูกเรียกว่าหางนกหงเพลิงมันจะต้องเป็นส่วนผสมที่สามารถใช้ปรุงยาเม็ดฟื้นฟูมหัศจรรย์ซึ่งให้ผลลัพธ์ที่แข็งแกร่งอย่างแน่นอน นี่อาจเป็นสิ่งสำคัญที่เขาสามารถชำระปัญหาที่นิกายเพกกระบี่สร้างขึ้นได้ การปรากฏตัวของหญ้าหางหงเพลิงทองคำในทุกๆ100 ปีจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้มันเป็นสิ่งของที่หายาก ตัวของเขาเองนั้นอาจไม่สามารถใช้ดินแดนยกยุพราชอมตะเพื่อที่จะปลูกมันหากไร้ซึ่งเมล็ดดูนั่นสิช่างน่าเสียดายเหลือเกินที่มันยังมีอายุเพียงไม่กี่ปีเท่านั้นชางไห่หมิงเยี่ยชี้ไปบริเวณโขดหินจริงๆด้วย ชิงสุยมองตามไปยังสถานที่ที่ชางไห่หมิงเยี่ยชี้ไปและเห็นลำต้นของต้นหญ้าหางหงเพลิงทองคำที่ขึ้นอยู่บริเวณใกล้ๆมันมีสีทองคำและสูงประมาณหนึ่งฝ่ามือมันทอแสงสีทองออกมา อันที่จริงแล้วแสงสีทองไม่ได้ทอแสงสว่างว่ามาจากหญ้าหางหงเพลิงทองคำแต่มันปรากฏขึ้นบริเวณหินที่อยู่ข้างๆซึ่งกำลังส่งต่อพลังปราณออกมาอย่างต่อเนื่องศิลาทองคำ ชิงสุยรู้สึกตื่นเต้นอย่างมากที่ต้นหญ้าหางหงเพลิงทองคำคือหางนกหงเพลิงที่เขากำลังตามหาอยู่ซึ่งมันมีอิทธิพลมาจากศิลาทองคำซึ่งผลลัพธ์ของมันจะต้องเป็นหางนกหงเพลิงอย่างแท้จริง ชิงสุยรู้สึกตื่นเต้นอย่างเห็นได้ชัดความหวังในการกลั่นหญ้าเม็ดฟื้นฟูมหัศจรรย์ใกล้เข้ามาแล้วแต่ถึงกระนั้นเขายังต้องการเวลาอีกเกือบ100 ปี และเขาเองก็ยังไม่มั่นใจว่ามันจะสามารถเติบโตในดินแดนหยกยุพราชอมตะได้หรือไม่และถ้าหากมันเหี่ยวเฉาตายไปในช่วงเวลาที่สำคัญมันเป็นสิ่งสำคัญมากที่เขาจะต้องตัดสินใจ และเขาก็เลือกที่จะเก็บมันไปปลูกในดินแดนหยกยุพราชอมตะและทำได้เพียงหวังว่ามันจะต้องเติบโตข้ารู้สึกอยากอาบน้ำหนักเกินพวกเจ้าทั้งสองคนสนใจจะอาบน้ำด้วยกันหรือไม่ชิงสุยเอ่ยปากถามหญิงสาวทั้งสอง ไปลงนรกซะชิงสุย ห่าวหยุนลิ่วลี่ตอบกลับชางไห่หมิงเยี่ยทิ้งให้ชิงสุยอยู่คนเดียว และเธอก็ดึงมือของห่าวหยุนลิ่วลี่จากหุบเขานี้ไป มันช่วยไม่ได้ที่ชิงสุยจะต้องรักษาความลับของดินแดนหยกยุพราชอมตะ มันเป็นสิ่งที่เขาไม่อาจบอกใครได้เพราะมันอาจจะนำภัยพิบัติมาสู่ตัวของเขาและผู้คนรอบข้าง เขาไม่ต้องการให้พวกเธอเห็นมัน ซึ่งมันอาจจะลำบากสำหรับการที่เขาจำเป็นจะต้องโกหกและหาวิธีอธิบาย ดังนั้นวิธีนี้จึงเป็นวิธีที่ค่อนข้างง่ายกว่า ชิงสุยค่อยๆส่งกระแสจิตเพื่อตรวจสอบบริเวณรอบๆของเขาและยืนยันได้ว่าไม่มีสัตว์อสูรหรือสิ่งมีชีวิตตัวใดอยู่บริเวณรอบๆนี้แล้ว ชิงสุยเริ่มต้นขุดดินทั้งหมด จากนั้นเขาก็นำศิลาทองคำหญ้าหางหงเพลิงทองคำและก้อนดินบริเวณรอบๆประมาณ2 เมตรเก็บเข้าไปในดินแดนหยกยุพราชอมตะมันจะเติบโตขึ้นได้หรือไม่ ข้าคงต้องขอให้มันเป็นไปตามโชคชะตา ชิงสุยอธิษฐานอย่างเงียบๆคนเดียว เขาขุดหลุมขนาดใหญ่เอาไว้และวางก้อนดินพร้อมทั้งศิลาทองคำลงไป เขาไม่แม้แต่จะแตะต้องหญ้าหางหงเพลิงทองคำ เพราะเขารู้สึกได้ว่าเขาควรจะทำเช่นนี้ และเขาก็พยายามทำให้มันดีที่สุด
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ